แต่สารคามผมไปอยู่กันมีเวลา
ขายมั่วที่
ครับสวัสดีครับสวัสดียามแลงเด้อพี่น้องเด้อ สุภาพฟาร์มครับบ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่คำพอดีครับหกโมงกว่าครับ มาเอาแม่ลูกน้ำพอเพิ่นนี่ครับเมื่อคอกบ้านๆเด้อครับคอกน้ำบ้านเด้อ ลูกผูครับพี่น้องลูกลูกไส้พริกแดงเหมือนวะ ลูกไส้พริกแดงเด้อครับลูกพอหลอดเด้อครับ แม่ลูกโตที่สองครับพี่น้องเด้อ ครับ เนี่ยเบิ่งงามๆครับพี่น้องเบิ่งเด้อครับ โค้งสร้างแม่นี่ว่ามันแม่หน่อยเด้ครับ เบิ่งเลยครับ ร้อย สี่ เออปิดไปก่อนเบิ่งเบิ่งผมปิดผมปิดให้ก็ได้ร้อยสี่สิบ สี่สิบเจ็ดบวกไปหาร้อยสี่สิบห้าเด้อครับ ครับผูกผูกไว้ก่อนก็ได้ผูกไว้ผูกไว้ข้างๆเออครับนั่นแหละ นี่พอเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนะ
ว่าล่ะ
แม่ยังเงี้ยวขาวดองๆครับลูกไส้พริกแดงเด้อครับอนาคตพอพันธุ์ครับนี่ ครับนั่นล่ะ
ว่าทันถึงยี่สิบมื้อ
นี่
เนี่ย
ยี่สิบมื้อ <laughs> ข่าวดีดีครับเนี่ยเบิ่งเลยมันได้ข่าวดีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย รับประกันเด้อครับเนี่ยแข้งขาขาทกขาถอนครับ รับประกันสิบห้ามื้อครับพี่น้องมึงเด้อนี่เบิ่งครับแจ้งพอเบิ่งได้อยู่ดอกขอบตาดำหูดำครับ โอ้ยงัวพันใหญ่ครับ ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกไปหาร้อยห้าสิบเลยครับนี่ครับ
แต่ว่าลูก
ซื้อสอง
ลูกนี่ต้องต้องพอมันเลยว่ะเว้ย
นี่เบิ่งเลยครับเนี่ยเอาครับอนาคตพอพันธุ์ครับเนี่ย ครับพี่น้องเนี่ยสนใจก็ทักมาโทรมาเด้อผมส่งให้เลยครับส่งให้ที่ ตัวอีสานครับนี่เบิ่ง
ลูก เนี่ยก็
หาแม่ใหญ่ๆได้น้ำนิ่งเนี่ยครับเนี่ย
ไปว่าจะขายเราก็จะตนลูกกันนะ
เบิ่งแม่หาวดีครับเอ้ยเด้อ มาหอดคำพอดีผมก็ย่านว่ามีงัวลงขายเหมือนครับ ผมก็เอาครับเนี่ยพี่น้อง สนใจก็ทักมาโทรมาเด้อผู้ใดพลาดคลิปก่อนๆครับเนี่ย ราคาผมจะลงไปในคลิปเด้อครับพี่น้องเด้อเนี่ย แม่ใหญ่ครับได้ลำใหญ่ลำยาวพี่น้อง หูดำเต็มใบเด้อครับได้เครื่องดำเครื่องบดขอบตาดำครับเต้านมดีนมซีบ่มีติงครับหางลามหางยาว ครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับงามๆครับพี่น้องกด โอ้คักคัก ขนาดเลยผูกไว้ผูกไว้ครับผูกไว้อันละผูกไว้กันกันมันห้น ครับไปปิดประตูแต่นั้นดีๆผมยันว่ามันนั่นออก ปิดแล้วเลยอ่าครับ เดี๋ยวผมมันผมก็ได้สามนาทีเอาเอาจากหานาทีกันครับ นี่ บือเรื่องน้ำใจน้ำลางย้อนโอนต้นนี่ดีเลยพี่น้อง
ว่าจะเงินค่าสามหมื่น
เนียน
สี่หมื่น
โอ้ยว่า สี่หาหมื่นแล้วครับพี่น้องกันระดับ ร้อยสี่สิบห้าไปห้าร้อยห้าสิบมันมันเป็นแม่น้อยๆเด้ครับพี่น้องนี่
เออเออ มามา
อืม กับสิพ่อเบิ่งได้อยู่ดอกครับบ่มืดปานใดดอก เสียบไฟเสียบไฟ คนหนาหนางามเด้อครับ <laughs> แต่เบิ่งแน่มันหาวดีดีพี่น้องผมก็ได้ยี่สิบกว่ามือดีครับลูกชายพริกแดงเด้อครับ เนี่ย เอาไปเป็น พอพันธุ์เลยครับอนาคตพอพันธุ์ครับ นี่เบิ่งเลยครับพี่น้องโอ้ยแลนตำแม่แล้วบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง คุณเบิ่งกกหางครับหางลามพัวหางเง่าลากดินเลยเด้อครับ เลยขอเข้าลงมาหอดเล็บน้อยไปครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับพี่น้องเด้อ อ่ะ ด่วนๆเลยครับพี่น้องเด้อ เปิดราคาไว้หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับแม่บักใหญ่แม่เง่าครับ ว่าหาหกหมื่นครับพี่น้อง ลูกผูกเอาไปเพียงครับไปเป็นพอพันธุ์นะคนพอพันธุ์นี่บึ๊ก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 โอ้ยแลนครับผมว่ามันจรวดครับพี่น้อง หาวได้ออกคอกไม่สั่นแล้ว ครับคำพอดีแล้วพี่น้องพอบังได้เยอะดอกครับนั่นแหละ พูดครับ ตายขวางงัวบ้านๆนะครับมาเอาน้ำเพลินครับบ่มีงัวสิขาย ครับผม เหลือคู่หนึ่งอยู่ในบ้านนี่แต่ว่า อันเป็น เป็นงัวไทยหรอกนี่แต่ว่าลูกมันใหญ่แล้วดีครับนี่ อันนี้ผมจะเปิดราคาไว้ก็ได้ครับยังยังอยู่ได้ครับนี่ อันนี้ หมื่นหกพันห้าร้อยได้ครับนี่แม่ลูกได้นี่มัก ความสูงแม่ก็สิได้ร้อยสามสิบบวกลบอยู่ดอกเบิ่งได้ครับ แม่ลูกสองซะหรอกนี่ลูกชายกับลูกชายงี้แหละ ลูกชายหกเจ็ดเดือนแล้วดีครับแต่ลูกก็ได้เจ็ดแปดพันแล้วดีครับนั่นแหละเห็นไหม ผู้ใดสนใจงัวหน่อยงัวบ่หลายก็โทรมาครับคันยังอยู่ผมก็สิแล่นส่งให้ครับคันบ่ทันขายก่อนครับ นั่นล่ะ นั่นล่ะครับพี่น้อง เอาครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ